สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีๆครับผมไม่ร้อนนะครับผมพาปีใหม่นะครับผม ออกมาเล่นกับโมเมนะครับผมโมเมท้องนะครับผม นี่ครับบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม ตอนเย็นนะครับผม เมื่อกี้ก็น้องมิ่งมาเล่นด้วยนะครับผม เฮฮาเลยครับเมื่อกี้ครับผม เพิ่นเสด็จมิ่งเสด็จ ไปให้น้ำแล้วครับบัดนี้ พักยกพักยก ขนาดนักมวยก็มีพัก ทุกสามนาทีนะครับผมวันนี้พักยกก่อนนะครับผมให้น้ำ ส่วนแม่แป้งก็อยู่นะครับผมนี่ ชายเริบผู้บ่าวขาเหงา อ้วน อ้วนครับ อ้วน โอ้วันนี้นิ่งเลยครับผมอ้วน กินหญ้าชิวๆเลยครับ ดูครับขนาดกินหญ้ายังมียกเท้าอีกนะครับผม โอ้ shake hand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  โอ้มี shake hand ด้วย ผู้บ่าวซูเปอร์สตาร์ดาวบูดอยดาวมงคล ดูครับ เล่นกับพี่ปีปะครับ เล่นพี่ปีไหมครับ เล่นพี่ปีไหมครับ โอ้พี่ปีครับอยู่ บริเวณข้างนอกนะครับผมกับแม่โมนะครับผม นี่ครับออกไปโดนแดดโดนอะไรได้บ้างนะครับผมจะได้แข็งแรงนะครับผม เดี๋ยวครับแม่โมกับปีใหม่นะครับผม อยู่อยู่กับโมเมครับจะได้โมเมจะไม่เหงาครับผมมีเพื่อน นี่ นิ่งมากเลยครับผม อ่าดูงานน้องดาวนะครับผม งาใหญ่เหมือนพ่อเลยเหมือนพ่อดอยเลย โอ้ ตรงปลายก็มีมีแตกด้วย ต้องใส่ แทงเปลือกไม้นะครับผมแทงขี้ดินแทงดิน ขั้นง่าที่เขาเครื่องง่า วันนี้สงสัยอิ่มบ่นิ่งแท้มานี่ ปุ๊บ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 ไปเล่นกับพี่ปีปะ อะจักรีจักรีจักรี อะจักรีจักรีจักรี จักรีจักรีนี่ สาวปีสาวปีคนงาม อยู่ลมไม้แล้วผม หอย ไปจับอะไรแม่โม ไปเล่นอะไรแม่โม ดูครับ ติดกันมาก แต่ว่าติดไม่เท่าติดกับแม่ต่ายนะครับแม่โมเมนี่ ถ้าปล่อยให้เล่นด้วยกันกับปีใหม่เล่นไม่ได้นานนะครับผมจะว่าไปหาแม่ต่ายนะครับผม เพราะสาวๆก็ติดกันตั้งแต่ ยังปีใหม่ยังยังไม่คลอดนะครับผม ช่วงที่ตั้งท้องนะครับผมโมเม ก็ไปเล่นกับแม่ต่ายติดกันตั้งแต่นาน ดูครับ มาดูว่า โลกของโมเมจะขยับกระเยื่อนไหมครับผมนี่ ดูครับปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักขยับตัวนะครับผม ตัวเล็ก เดี๋ยวก็ได้เห็นนะครับผมใกล้เข้ามาเรื่อยใกล้เข้ามาเรื่อย สาวปี รู้สึกว่าดูมาเทียบความสูงก่อนนะครับ มาดูความสูงเอาถอยมาถอยมาลูกดูเทียบเทียบความสูงกับแม่โมก่อน โอ้ได้ครึ่งแม่โมแล้ว ขายาวมาก แม่โมนี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม จะเป็นช้างแบบพุ่มๆอ้วนๆ ขาไม่ค่อยยาว แต่ว่ายังไม่เต็มสาว เดี๋ยวก็โตขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่ายังยังยังไม่เต็มวัยนะครับผม ได้คลอดลูกออกมาเดี๋ยวก็โต การเจริญเติบโตก็ยืดขึ้นไปอีก ก็ยังไม่หยุดโตนะครับแม่โม ยังสูงขึ้นอีก อู้มีรูหูด้วย มีรูหูตั้งแต่กำเนิดนะครับนี่ หูมีเป็นรูตั้งแต่กำเนิด จุบกันแล้วจุบกลับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เสียงใครเนี่ย แม่โมมีใครร้องใครร้อง ใครร้องผมเนี่ย เสียงใครเนี่ยเสียงปีใหม่หรือ โมมีหูพึงหูกลางนะครับผม ดูครับได้ยินเสียง ครับโอ้ยไปอยู่หม่องใดแล้วครับผมดูครับ ม่วนคักคัก แม่โก้หน่อยขุดย่างเดียวครับผม วันนี้ โอ้ไปดูเสียมิ่งครับ อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วเสียมิ่ง มิ่งน้อยอาบน้ำเสร็จแล้ว ส่วนแม่แป้งนะครับกินน้ำอยู่นะครับโอ้โหให้น้ำแล้วแม่แป้ง อ่ะนอนลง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 ไหนไหนนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเด็ดดินมันมวน สนุกสนุกสนุก อ่ามิ่งตัวป่วนสงสัยพ่อเป่าเมื่อยแล้วพ่อเป่ามัดไว้แล้วบัดนี้เออบัดนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆก็ไปเล่นกับพี่ปีและแม่โมใหม่ ตอนนี้เข้าร่มก่อน ได้เวลากินแล้วก็จะพักผ่อนแล้วเสียมิ่ง โอ้ยเพิ่นขั้นหางมันครับ ขั้นหางขั้นหาง อาบน้ำแล้วตัวดำปึ๊ด เออ สปาโก้นครับบัดนี้ช้างนี่สัญญาณของช้างนะเปียกน้ำแล้ว เวลานั้นก็จะมาสปาดินแห้งนะครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มิ่งตัวป่วน วันนี้เป็นมิ่งตัวป่วนเอานอนแล้วครับบัดนี้ โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว ดูครับท่านั่งของเสียมิ่ง มิ่งน้อย อุ้ยน้ำมาแต่ทางไหน โอ้ยคุณตาให้น้ำทั้งคุณให้น้ำแม่ห้างดีครับผม เออดูครับ ขั้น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 แล้ว ขอถูสักหน่อยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ยรับแล้วปะเนี่ย โอ้คักขนาดเลย เอาตามสบายเลยครับ สนุกเต็มที่กับมิ่ง โอ้ส่วนแม่แป้ง ตาอาบน้ำให้แล้วครับผมโน่ น้ำเย็นๆโอ้ซนมิง รู้สึกว่าจะไม่สปาคนแบบแม่ๆเลยนะครับผมนอนเกียกก็เลย นอนกิ่งก็เลย เออ กิ่งคักกิ่งเนี่ยเอาคัน โอ้ยหางสิยั่งบ่เสียมิงคันบัดนี้ตีหางครับผมแล้วหางกระล่นนะบัดนี้ คันคันคัน โน่นสปาโคนอีกแล้วครับ ปั๊บ คักขนาดเลยผู้บ่าวมิง เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูสาวปีกับแม่โมเราต่อนะครับผม ดาวชิวๆเลยวันนี้ เอาขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนสำหรับวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจสำหรับนี้นะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับที่กำลังถ่าย คลิปวิดีโอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมกันวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ้าวขอบคุณนะจ๊ะจะขอบคุณน้องหวาน ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับผม อาเมโมจ้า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  สายสวย โอ้ย เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ